สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพ้อกับตุกกับเวลาคือเก่าค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ได้เมนูหอยบิดค่ะพี่น้อง หอยบิดเป็นการกินครั้งแรกเด้อพี่น้อง นี่ ตัวหอยจะเป็นแบบนี้ฝาหอยเป็นจังซี่ค่ะพี่น้องคะ มาค่ะพี่น้องคะ น้ำจิ้มแซ่บๆ อืม
เป็นไง
อืม อร่อย นี่เปลือกหอยตรงนี้มันตกใส่
อืม
อืม อืม อืม พริกวันนี้หวานมาก <coughs> พริกน้ำเยอะ <coughs> เอาจากหน่อย พี่น้องสิสมัครล่ะบ่แม่นสิสมัครหรอกสมัครแล้ว เอาแบบน้ำจิ้ม นี่ หอยเป็นแบบนี้เลย
ครั้งแรกกับการกินหอยบิด
อืม แซ่บมาก
อืม
เป็นอย่างอ่างศิลา ไปเห็นกับพี่น้องไปชูเธอบ่มีไหนแต่ไปรอบนี้มี แบบนี้ อืม
เนื้อแน่นมาก
มันออกนัวๆมัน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 ๆเนาะทั่วไหม
อืม
เนื้อแน่นนัวมัน หอยบิด จิ้มน้ำจิ้มห่อ เลิศเนาะหอยนี้เนาะ
อืม
อืมเสียดายได้เอามาหน่อยแท้ อืม ตัวที่กินนี่กรอบไม่เหนียว แสดงว่าอยากในต้มดน
น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บครับ
หอยบิดสามโลพี่น้อง อืมมันมาก มันมันนัวนัว
ราดน้ำจิ้ม อืม
เผ็ดปะ
บ่แซ่บ
เห็นจะซื้อดังแห่งบอกว่าบอ เผ็ดกำลังดีเนาะ โอ้นี่ตัวใหญ่มาก ตัวอ้วนบิ๊กบุ่มเลย ตัวนี้ตัวอ้วนให้มึง มันอ้วนทุกตัวอ่ะ ให้เบิ่งทุกตัว อืม อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะมื้อนี้พาพี่น้องมากินหอยบิดค่ะพี่น้องคะหอยบิดมีรสชาตินัวๆมันๆพี่น้องบ่เค็มเด้ตุกว่านัวมันแซ่บค่ะพี่น้องคะไปหามาลองเบิ่งเด้อคลิปนี้ตุกฝากไว้นำเด้อค่ะไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ